ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมเป็น full ทีมชาติสเปนนะครับผมก็งบที่เราจะจัดนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านนะครับก็ นะ เมื่อล่าสุดนะครับได้มีกิจกรรมโปรโมชั่นแลกเคลนะครับผมก็แลกเคลครบ 500 บาทนะครับได้เฟร์นันโดตอเรสนะครับชาวีแล้วก็เป๊ปกูดิโอลา PNTG นะครับผมซึ่ง 3 คนนี้นะเป็นทีมชาติสเปนทั้งหมดเลยนะครับก็นะ ทำให้ต้องมาจัด full ทีมชาติสเปนกันในครั้งนี้นะครับผมนะในคลิปนี้นะก็เขาเรียกว่าแลกเคียวเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผมนะก็โอเค เดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจะจัดกันเลยดีกว่านะ full ทีมชาติสเปนนะว่ามีใครกันบ้างนะครับผมโอเคปะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นนักเตะที่เราจะจัดกันนะครับผม full ทีมชาติสเปนนะก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ คือมันมี3ตัวอยู่แล้วนะก็มีชาบี้นะเฟร์นันโดตอเรสแล้วก็เป๊ปกัวดิโอล่านะ3คนนะครับทำให้ต้องจัดเพิ่มอีก ประมาณ8คนนะครับผมนะก็ นะ เดี๋ยวเราอันนี้นักเตะ full ทีมชาติสเปนนะก็มีรามอสปิเก้ในกองหลังนะครับก็แน่นๆอยู่แล้ว2คนนะ หน้าก็เป็นโมราต้านะหน้าคู่กันเลยนะแล้วก็มีโรดี้ 20U ยามากอสยอเรนเต้นะ อันนี้ก็เป็นแบ็คแบบ ยูริเบชิเช่อะไรประมาณนี้ลูคัสฟาสเกสนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วประตูเป็น DKR นะ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มซื้อกันที่ตัวแพงสุดเลยเป็นเซคิโอรามอสนะครับผมก็ นะรามอสปีนี้ LH นี่น่าจะเก่งที่สุดแล้วถ้าไม่นับปี 21 TY นะตัวนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับราคาไม่อย่างแพงเลย <laughs> นะครับ 6,000 กว่าล้านเดี๋ยวเราตั้ง ต่ำไปแล้วกันนะเผื่อจะมีคนเขาขายนะสัก 5,600 แล้วกัน นะครับจะได้ประหยัดหน่อยนะ 20,000 ล้านนะครับก็เยอะอยู่นะงบที่เราจะจัดนะไป โอเคนะครับตัวต่อมานะครับเป็นเคราดปิเก้นะปิเก้นี่ full สเปนนี่ไม่มีไม่ได้ปีนี้ FP น้อยด้วยนะ FP 20นะครับ stat ปี MC นี่คือโอเคเลยนะ stat เกมรับอะไรดีความเร็วก็มีนะปิเก้ นะครับ โอเคก็จัดไปเลยดีกว่าปิเก้เดี๋ยวตั้งสูงสุดไว้ 5,500 นะครับ ไปเคราดปิเก้ ตัวต่อมานะครับเป็นอันวาโรโมราต้านะก็จริงๆตรงนี้เป็นจริงๆมี2คนนะก็มีโมราต้ามีคอตต้าแล้วก็ อีกคนหนึ่งเป็นเฟรันตอเรสนะแต่คือมันมีตอเรสอยู่แล้วไงมีกองหน้าที่แบบว่าตัวหาช่องดีๆอยู่แล้วก็เอาตัวเร็วๆตัวใหญ่มาสักตัวหนึ่งนะเป็นโมราต้าแล้วกันนะครับ โมราต้า 20U มัน2เท้าด้วยนะก็ พลังแฝงอะไรก็ดีนะการความเร็วอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับก็นะจัดไปเลยดีกว่าครับโมราต้า 20U นะครับ 4,800 เดี๋ยวลองสักตั้งสัก 4,500 ดิ นะคนก็ขายกันเยอะน่าจะมีคนขายอยู่ไปโมราต้า นะครับแล้วตัวต่อมาเป็นโรดรีนะครับ20 UCL ตัวนี้ซื้อไว้แล้วนะครับบวก6นะซื้อไว้แล้วเพราะว่ากลัวไม่มีคนขายนะนี่ซื้อไว้เรียบร้อยนะโรดี้นะครับกับ มาร์กอสโยเลนเต้นะ2ตัวนี้ซื้อไว้เรียบร้อยนะเผื่อไว้เผื่อไม่มีคนขายนะ <laughs> โอเคก็ซื้อไว้เรียบร้อยโรดี้นี่ก็ stat เกมรับได้ดีนะเล่น CDM CM ได้ความเร็วก็ 95 เท่ากันนี่ก็ไม่ขี้เหร่นะตัวใหญ่นะครับนะเกมรับน่าจะแน่นอยู่นะ โอเคนะประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งเป็นมาร์กอสยอเรนเต้อันนี้เอาไปเล่นหน้าต่ำนะมาร์กอสยอเรนเต้นะแม่ง stat อย่างดีเลยคือเล่นหน้าต่ำก็ได้เล่น CDM เล่น CM นี่คือ stat โอ้โหดีมากนะมาร์กอสยอเรนเต้แม่งเล่นได้ทุกตำแหน่งจริง <laughs> หน้าและ2เท้าด้วยนะรูปร่างก็184นี่ตัวไม่เล็กนะครับนะพลังแฝงก็ดีนะมาร์กอสยอเรนเต้นะก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับบวก5นะ โอเค มาที่แบ็กซ้ายนะเป็นยูริเบชิเช่นะครับเบอร์ชิเช่นะอันนี้คือจริงๆมีเทียบกัน2คนระหว่าง จอร์ดี้อัลบานะแต่ว่าจอร์ดี้อัลบานี่เล่นบ่อยแล้วนะมันเดิมๆแล้วนะครับเปลี่ยนมั่งนะครับเป็นยูริเบอร์ชิเช่มั่งอันนี้คือตัวใหญ่นะแล้วแบบ มีเลี้ยงบอลเร็วมีเข้าปะทะได้ดีคือเกมรับน่าจะแน่นอยู่นะครับนะ แต่ก็ความเร็วก็พอได้นะถือว่ามีนะบวก6นะครับก็ นะจัดไปยูริเบชิเช่แล้วซื้อบวก6ไปเลยแล้วกันนะ งบมันเหลือ <laughs> ตีก็ได้แหละแต่ยากนะซื้อไปเลยแล้วกันนะครับไป โอเค แล้วก็แบ็คขวานะเป็นลูคัสบาสเกตนะครับ ก็เดี๋ยว คือ FP มันเหลือมากเลยเพราะกองหน้าอะไรคือ FP มันน้อยไงก็เลยต้อง ลูคัสบาสเกตได้อยู่นะคือที่เล่นแบ็คเป็นปีนี้เพราะว่า เป็นแผน 4-1-2-1-2 แบ็คมันต้องแบบว่าเป็นแบ็คที่แบ็คเกมลุกว่างั้นนะครับก็เลยต้องใช้ลูคัสบาสเกตนะ โอเคนะครับประมาณนี้เลย stat เกมลุกนี่คือดีมากนะเปิดบอลเลี้ยงบอลอะไรอย่างนี้นะครับ ไปลูคัสบาสเกตเดี๋ยวเอาแค่บวก5ก็พอแล้วกัน นะครับ ไปโอเค เหลือสัก 4,000 ล้านนะจริงๆอยากได้สักบวก6แต่ว่าไอ้ 4,000 กว่าล้านเดี๋ยวซื้อสำรองเอาเนาะ โอเคแล้วผู้รักษาประตูนะดาวิด DKR นะครับ DKR นี่คือก็ต้องเป็น PTT นะ FP มันเหลือพอ PTT พอดีก็จัด PTT แล้วกันนะครับ DKR นะ ก็เหนียวอยู่แล้วนะปีนี้นะ โอเค ซื้อบวก1ไปนะครับตีบวก5เอา ไปดาวิด DKR โอเคเดี๋ยว ไปหาซื้อสำรองเพิ่มนะครับแล้วก็ ยังไงได้นักเตะครบแล้วเดี๋ยวไปดูกันอีกทีน่าจะทีมเลยนะครับผมนะโอเคปะ โอเคนะครับผมก็ได้ไปตีบวกนักเตะแล้วก็จัดนักเตะเข้าทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ full ทีมชาติสเปนที่มี3ประสาน NTG นะครับผมนะเฟอร์นันโด ตอเรส ชาวีแล้วก็เป๊ป กัวดิโอล่านะครับก็ ออกมาเป็นแผน 4-1-2-1-2 นะบอกเลยว่าคือสเปนมันเป็นทีมที่กองกลางมันดีนะก็เลยต้องเป็นแผนที่กลางเยอะๆกลาง4ตัวเลยนะครับนะสำหรับ full ทีมชาติสเปนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะหน้าก็เป็นตอเรสกับโมราต้านะครับโอ้โหถือว่าน่าเล่นแต่ตอเรสนี่ไปตีบวก3มาเลยนะครับนะโอ้โห ถือว่าน่าเล่นมากเลยนะทั้งตอเรสทั้งโมราต้านะครับแล้วก็หน้าต่ำนะครับเป็นมาโกสยอเรนเต้นี่คือแม่งดีมากตัวนี้นะครับบวก5นี่คือ stat อย่างดีเลยนะเล่นหน้าต่ำเล่น CM อะไรได้หมดเลยนะครับชาวี่กับโกดิโอล่านี่ยืนคุมแดนกลางนะครับ2คนนะชาวี่นี่ตีได้แค่บวก2นะเพราะ stat มันเยอะมากนะครับโกดิโอล่านี่ยังตีบวก3ได้อยู่นะ โอเคกลางรับก็เป็นโรดี้นะครับโรดี้ stat นี่คือดีเลยนะเกมลงเกมรับโอ้โหได้เลยนะความเร็วก็มีนะครับ โอเค วิงแบ็กสองข้างนะคือแผนนี้ต้องเป็นวิงนะเพราะจะได้เติมขึ้นนะครับผมนะเพราะกลางมันเยอะไงปีกไม่มีคนเติมก็เลยต้องใช้วิงเติมนะ เป็นนี่เลยยูริเบอร์ชิเช่นะครับกับ ลูคัสบาสเกตนะโอ้โหถือว่า นะเอาไปลุกเลยนะทั้งสองตัวนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็หลังเป็นรามอสนะครับ LH กับปีเก้นะครับปีเก้ MC บวก5ทั้งคู่นะครับโอ้โหผู้รักษาประตูดาวิด DKR นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำรองนะครับงบเหลือไปซื้อสำรองได้ลาอุนมานะครับดานิโอโมนะเล่นหน้าต่ำแทนตรงนี้เลยแล้วก็ทาวิมาติเนสนี่คือมันตัวสารพัดประโยชน์นะครับเล่นกลางรับก็ได้เล่น CM ก็ได้แล้วก็เล่นกองหลังก็ได้นะถือว่าตัวนี้สารพัดประโยชน์จริงนะครับนะสำหรับ นี่เทียบให้ดูเลยนะ CDM 104 CB ก็104นะครับเล่นหลังได้นะตัวนี้นะครับสเปนนี่คือโอเคเลย แล้วก็แบ็กซ้ายจอร์ดิอัลบานี่คือซื้อมาเหมือนกันนะแต่ว่าตีไม่ติด5ทีนะครับ <laughs> จนตังค์จะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยตีที่หลังแล้วกันนะ แบ็คขวาเนี่ยเป็นเฮซุสนาบานะเอาไว้สำรองบาสเกตนะครับก็ถือว่าโอเคนะเป็นตัวสเปนนี่วิงแบ็กดีมากเลยนะเหมือนแบบว่าเป็นปีกแล้วมาเล่นแบ็กนะครับก็คือดีมากเลยนะทั้งสองคนเลยนะครับโอเค ผู้รักษาประตูสำรองอีกคนนึงเป็นอดันใช่ไหมมันอ่านว่าอดันใช่ไหม <laughs> พลังแฝงดีนะครับแล้วก็ stat อะไรรูปส่วนสูงก็ดีอยู่นะอดันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ full ทีมชาติสเปนที่เราจัดกันมานะเพราะมี3ประสาน NTG นะตอเรสชาวีแล้วก็โกดิโอล่านะครับโอเค นะค่าทีมอยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านนะครับอันนี้เป็น มูลค่านักเตะนะค่าทีมอยู่ 25,000 ล้านนะโอเคเนาะ ไปดู team color ทีมชาติสเปนกันนะครับ10 คน OVR บวก3ส่งสั้นบวก2เข้าสกัดบวก1แม่งมันเป็นเขาเรียกว่า stat ของแผนนี้เลยนะกองกลางเยอะๆเลยนะแบบเข้าสกัดส่งสั้นอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวไปดูกันที่แท็กติกนักเตะกันนะครับใช้ประมาณนี้เลยนะ คือสองกองกลาง2คนนี้คือจะไม่ต้องมีลูกศรเลยนะมันต้องขึ้นลงขึ้นลงอยู่แล้ว อันนี้ก็จะไม่มีน่าจะไม่มีลูกศรนะเพราะมันขึ้นลงดีอยู่แล้วนะถ้าไม่มีลูกศรนะครับโอเคเนาะ ประมาณนี้ แท็กติกทีมนะครับใช้ประมาณนี้เลยนะต่อบอล50ไปเลยอย่างเดียว มันก็ต่อบอลกลางๆอยู่แล้วนะที่เขาใช้กันนะ โอเค บทบาทนักเตะกัปตันทีมชาบี้เลยนะครับแล้วก็ลูกโทษก็เป็นตอเรสเตะมุมชาบี้ที่เหลือฟรีคิกคือชาบี้รับเหมาสัมปทานหมดเลย <laughs> นะโอเค เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติสเปนกันนะครับว่ามันจะต่อบอลโหดกันมากขนาดไหนนะครับผมไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team สเปนนะครับโดยมี 3 ประสาน NTG นะครับตอเรส ชาวีแล้วก็เป๊ปโกดิโอล่านะครับก็ช็อตนี้นะครับลูคัสบาสเกตครับลากมาจาก สนามแดนตัวเองนะครับมาที่ชาวี ไหลต่อมากอสยอเรนเต้ยิงลูกนี้โดนเซฟไปได้ครับผมยิงตามน้ำเดี๋ยวนี้มันยิงไม่ค่อยจะเข้านะ แล้วช็อตนี้บาสเกตครับโยนโค้งมาโกดิโอล่าเอาโดนตัดไปได้ แล้วว่ายังไงเบชิเช่มงได้อยู่ครับยังได้อยู่โรดรีมาเบชิเช่ออกมาให้ปีเก้ยัดมาให้ตอเลสยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับตามน้ำอย่างคมเลยนะครับเฟอร์นันโดตอเลส BNTG +3 ก็พอแล้วนะปีนี้ <laughs> นะครับ โอ้ปาดมาแล้วคือแบบยิงตามน้ำแบบคมมากเลยนะ ครับผมสำหรับตอเลสลูกนี้ มาครับโกดิโอล่ามาที่ชาวีนี่แผนนี้มันเป็นการต่อบอลนะครับค่อยๆขึ้นเกมไปเรื่อยๆนะเขาเรียกบิวอัพขึ้นเกมไปนะ ตอเลสมาโมราต้าโดนจิ้มยังได้อยู่ โกดิโอล่าเห็นไหมมันจะลองมาวิ่งมาต่อบอลกันแล้วบนจะเติมเลยนะชาวีไหลต่อลูคัสบาสเกตลูกนี้ บาสเกตโยกโดนชนไปครับผมเสียบอลไปก็ช็อตนี้จะให้ดูการต่อบอลเฉยๆนะว่ามันเป็นแบบมันต่อบอลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาครับ ตอนนี้ลามอสแย่งไปได้แล้วลากมาให้ตอเลส ชาบี้ ชิปมาโอ้โหไม่ถึงโมราต้าวะ ว่ายังไง เอาตอเลสยังชนเขาแต่ยังไม่ได้บอลครับตอนนี้แล้วโกดิโอล่าบังก็ยังไม่ได้ <laughs> อะไรวะน่ะ แล้วว่าไงเขาขึ้นมาลูคัสวาสเกสชนลูกนี้โอเคได้แล้วโรดี้มานะครับค่อยๆต่อขึ้นไปมาวาสเกส แล้วโมราต้าทำช่องให้ครับไหลต่อให้โมราต้าเลยลูกนี้โมราต้าล็อกหนึ่งทีหลงแล้วก็โลไดเรียบร้อยเลยครับผมโมราต้านี่ก็เก่งเหมือนกันนะมีความ เร็วมีความยิงคมอยู่นะครับโมราต้านะ สองเท้าด้วยนะแล้วคือโมราต้ามันทรงเดียวกับเดียโก้คอต้าเลยนะเคยเล่นคอต้าแล้วก็เลยอยากลองโมราต้ามั่งนะครับ โอเคแล้วช็อตนี้ช็อตต่อเนื่องเลยนะครับเขาเคลียร์บอลจากการโดนมาแล้วก็จ่ายพลาดนะแล้วโกดิโอล่ามาที่โมราต้าครับ ดึงนิดนึง มาครับชาบี้ บนออกมาที่ยูริเบชิเช่ ยูริว่ายังไง ดึงก่อนแล้วจ่ายมาลูกนี้โอ้จ่ายย้อน หลังไปเสียบอล แล้วเขาจะขึ้นเกมสวนกลับว่ายังไงโกดิโอล่าตัดได้คือกองกลางมันเยอะนะครับทำให้การตัดบอลมันดีแล้วตอเลสล็อกตรงนี้หลุดมาที่โมราต้าไหลต่อมาก็โยเลเต้สอดมาก็เรียบร้อยสิครับโลไดเข้าไปสวยงามนะครับลูกนี้ มาโกสยอเรนเต้ เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์เหมือนกันเล่นหน้าต่ำเล่นกลางได้หมดเลยนะแต่คือเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับ <laughs> ยกเว้นผู้รักษาประตูนะ <laughs> สำหรับมาร์กอสโยเรนเต้นะพูดถึงสำหรับ3ตัว PNTG นะตอเรสนี่คือเป็นตัวที่ยิงคมอะไรคมหาช่องดีอยู่แล้วนะชาบี้นะครับพูดถึงชาบี้กันบ้างชาบี้นี่ก็จะเป็นแบบว่าตัวจ่ายบอลนะเรื่องการยิงนี่คือยิงไกลไม่ได้เลยนะยิง คือได้อย่างเดียวคือจานจ่ายบอลนะครับสำหรับชาบี้นะ โอเคเดี๋ยวช็อตนี้ก่อนนะครับมาร์กอสยอเรนเต้ขึ้นมาแล้วหลุดมาแล้วตอเรสยืนทำช่องอยู่คนเดียวโอ้โหยืนโล่งอยู่คนเดียวเลยกองหลังเขาดันไปหมด3คนตรงนั้น ฟรีเลยครับสำหรับตอเรส แมตช์นี้นี่คือยิงไป2ลูกแล้วนะจะแฮตทริกนะครับ โอ้โห คือแบบตักข้ามมากองหลังก็เทไปทางนู้นหมดเลยนะตอเรสยืนฟรีคนเดียว นะครับพูดถึงโกดิโอล่าสักนิดนึงโกดิโอล่าก็คือเป็นตัวที่จ่ายบอลดีพอๆกันเลย แล้วเอาลูกนี้ยิงไปแล้วตอเรสยิงลอดขาแฮตทริกไป <laughs> นะครับโอ้กำลังพูดถึงโกดิโอล่าเลย โอ้โหตอเรสยิงลอดขาเข้าไปครับสวยงามคือยิงมันยิงคมอยู่แล้วนะดูการยิงนะครับตอเรสคือดิบเลยครับสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ เวลามันยิงนี่คือคมมากนะครับตอเรสมาครับขึ้นเกมมาโรดี้ โดยรวมทีมนี่คือเป็นการต่อบอลนะเป็นแผนต่อบอลเลยนะแล้วบาสเกตนี่คือดีมากเลยนะบวก5นี่คือโอ้โหแตะเติมริมเส้นดีมากเกมรับก็ใช้ได้นะครับ แล้วช็อตนี้บาสเกตโยนมาตอเลสครับผมลูกนี้อันนี้น่าจะเป็นลูกแฮตทริกนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ผิดเมื่อกี้ลูกที่2นะ คือบาสเกตเปิดมาลูกนี้ตอเลสมันสอดมาแล้วยิงกดพื้นโอ้โหโคตรคมเลยนะครับ มันยิงแบบไม่ต้องจับยิงซ้ายด้วยนะตอเลสนะ โอ้โห ยอดยิงแล้วช็อตนี้ครับเวลาใกล้จะหมดแล้ว มาโกสโยเลนเต้ แล้วเป๊ปโกดิโอล่าขึ้นมาทำช่องให้ลูกนี้ยิงไปเลยครับเรียบร้อยครับผมโกดิโอล่ายิงถ้ายิงเหมือนจะไม่แรงนะแต่ก็เข้านะคือใน3ตัวเนี้ยในสมมติชาบี้กับโกดิโอล่าชาบี้แม่งยิงไกลไม่ได้เลยนะโกดิโอล่านี่ยังพอยิงได้นะครับยังพอแบบมีลูก ยิงไกลให้เห็นมั่งนะครับชาบี้นี่คือไม่ได้เลยได้จ่ายบอลอย่างเดียวนะครับชาบี้ โอเค ตอนนี้เฮซุสนาบาสนะครับฮาวิมาติเนสมาดานิโอโมแล้วตอเลสทำช่องมาแล้วลูกนี้ใส่เลยนอกกรอบเข้าครับโอ้โหมันคมจริงนะ ครับอยู่ใน full team สเปนด้วยอะไรด้วยคือน่าเล่นเลยนะสำหรับตอเลสนะครับ แบบ ทำช่องแล้วยิงเลยแบบมันคือมันโดนกองหลังบีบมาแล้วไงก็เลยต้องรีบยิงแต่คือเข้าอ่ะคมมากนะครับตอเลสสับเหลี่ยม โอ้โห มาครับชาวีเปิดไปลูกนี้โอ้โดน เขาสกัดได้แล้วเขาจะสวนแล้วครับจังหวะนี้ไหลมาโอโมยังตัดได้อยู่ โรตรีชิงมาโอโม โอโมนี่ก็ผิวเหมือนกันนะชาบี้มาให้ตอเลส ตอเลสยัดมาโมราต้าแล้วฮาบี้มาติเนสสอดมาลูกนี้โลไดคมจัดเลย <laughs> แม่งเล่นกลางรับนะเกมนี้นะครับโอ้โหแต่เติมดีมากนะชาบี้มาติเนส โอ้โห แล้วช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม เอาขึ้นเกมมาจะสวนแล้วตัดได้แกโอโมล็อกหนึ่งที ว่ายังไงยัดมาให้ตอเลสโมราต้าทำทางให้มาที่โมราต้าย้อนคืนมาให้ตอเลสแล้วไหลต่อฮาวี่หลุดมาอีกแล้วมุมเดิมเลยโอ้โหอย่างคมนะครับ <laughs> เติมเกมดีมากนะ แล้วไหลแบบคือเป็นการเชื่อมเกมเลยไหลตอเลสแปะต่อให้ชาวี่แล้วเปี้ยงเลยฮาวี่มาติเนสนะครับโอ้โหก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team ชาติสเปนนะที่มี 3 ประสาน NTG นะครับ ก็ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ
Upside down.